งานระบบบำบัดน้ำเสีย งานระบบประปา งานภูมิสถาปัตยกรรมและถนนภายในโครงการ งานอื่นๆได้แก่รั้วด้านหน้า ประตูและป้ายชื่อ ผนังกันดินรั้วด้านหลังโครงการ งานระบบไฟฟ้าแรงสูงและแรงต่ำภายในโครงการ กระบวนการกำจัดขยะมูลฝอยภายในโครงการประกอบด้วย หนึ่ง รถเก็บขนขยะมูลฝอยของเทศบาลเข้าสู่โครงการโดยผ่านเครื่องชั่งน้ำหนัก และนำไปเทกองในอาคารคัดแยกขยะ พร้อมฉีดสเปรย์จุลินทรีย์เพื่อควบคุมกลิ่น สอง รถตักล้อยาง ตักขยะนำเข้าฮอปเปอร์ของชุดสายพานลำเลียงเข้าระบบ ผ่านสายพานลำเลียงขยะเข้าระบบ ระหว่างทางที่ขยะเคลื่อนที่มีเจ้าหน้าที่กรีดและฉีกถุง เพื่อทำให้ขยะกระจายออกจากถุงประเภทต่างๆ และคัดเลือกวัสดุก่อสร้าง เศษไม้ออกเบื้องต้น สาม สายพานคัดแยกหนึ่ง ทำหน้าที่คัดแยกวัสดุรีไซเคิลที่คัดแยกได้ เช่น กระป๋อง ขวดน้ำดื่มพลาสติก จะถูกนำส่งเข้าสู่เครื่องอัดก้อนพลาสติก เพื่อรอจำหน่ายและคัดแยกขยะที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ทิ้งลงสายพานกลางระหว่างสายพานคัดแยกเพื่อนำไปฝังกลบ สี่ เครื่องร่อนขยะหนึ่ง มีการทำงานแบบหมุนเหวี่ยง ซึ่งจะมีตะแกรงร่อนรูขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเศษอาหารและขยะอินทรีย์ขนาดเล็กกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร จะตกลงสู่สายพานที่อยู่ใต้เครื่องร่อนขยะหนึ่ง เพื่อนำไปสู่การทำปุ๋ยอินทรีย์ ห้า สายพานคัดแยกสอง ทำหน้าที่ลำเลียงขยะเข้าสู่เครื่องร่อนขยะสอง โดยระหว่างทางจะมีเจ้าหน้าที่คัดแยกขยะรีไซเคิลออก และรอจำหน่ายต่อไป หก สายพานแม่เหล็ก ทำหน้าที่คัดแยกเหล็กโลหะ โดยทิ้งลงช่องเพื่อรวบรวมและนำไปอัดก้อนรอจำหน่าย เจ็ด เครื่องร่อนขยะสอง จะมีการทำงานแบบหมุนเหวี่ยง ซึ่งจะมีรูร่อนขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตร ขยะที่ขนาดเล็กกว่า หกสิบห้า มิลลิเมตร จะตกลงสู่สายพานพาเข้าเครื่องสลัดอินทรีย์ แปด เครื่องสลัดอินทรีย์ ทำหน้าที่สลัดอินทรีย์ออกจากพลาสติก โดยขยะอินทรีย์จะตกลงสายพานใต้เครื่องสลัดอินทรีย์ และจะถูกลำเลียงออกไปเพื่อทำปุ๋ย ส่วนพลาสติกที่พ่นออกมารวบรวมอัดก้อนเป็นขยะเชื้อเพลิง RDF เก้า ขยะอินทรีย์ที่ผ่านเครื่องร่อนขยะและเครื่องสลัดอินทรีย์ จะถูกลำเลียงเข้าสู่กระบวนการหมักปุ๋ย โดยนำไปเทกองให้มีขนาดที่เหมาะสม และทำการพลิกกลับกองด้วยรถกลับกอง สามสิบถึงสามสิบห้า วัน และดำเนินการเติมจุลินทรีย์เพื่อช่วยในการย่อยสลาย สิบ ขยะอินทรีย์ที่ผ่านกระบวนการหมักแล้ว จะถูกลำเลียงด้วยรถตักเข้าสู่เครื่องร่อนอินทรีย์ เพื่อคัดแยกอินทรีย์กับพลาสติกออกจากกัน โดยพลาสติกสามารถนำไปขายเป็นเชื้อเพลิง RDF ได้ ส่วนขยะที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกหลักวิชาการ จากการทดสอบเดินระบบเป็นระยะเวลา หกสิบ วัน พบว่ามีขยะรีไซเคิล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขยะนำไปกำจัด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขยะ RDF ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจากการทดสอบจากห้องปฏิบัติการของบริษัท ที พี ไอ Poline Power พบว่าเป็นเชื้อเพลิง RDF ประเภทที่ สอง มีค่าความร้อน สามพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง กิโลแคลต่อกิโลกรัม และมีขยะอินทรีย์อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะแยกเป็นขยะ RDF สามเปอร์เซ็นต์ และสามารถนำไปผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่าขยะอินทรีย์ดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่สามารถผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ นอกจากนี้ยังมีการติดตามเยี่ยมชมโครงการจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน และสื่อมวลชน จึงทำให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลนครสมุทรปราการต่อไป